วันนี้เป็นวันดีเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดใครหรือเปล่า
โอ้
อ้าว
เอ
อายุครบเท่าไหร่
อ
ยี่สิบหกเจ้า
แต่หน้าแต่หน้าไม่ใช่นะหน้าไม่ใช่นะ
ยี่สิบหก งั้นงั้นวันนี้ขอถือโอกาสอวยพรแจ๊คร้อง Happy Birthday ให้แจ๊คกันหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ เดี๋ยว
และที่สำคัญเลยคือคนที่จะมามอบเค้กให้กับแจ๊คเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราบินมาจากจีนเพราะน้องคนนี้เนี่ยไปอยู่จีนแล้ว
อ๋อ
แต่บินกลับมาเพื่อแจ๊คโดยเฉพาะ
โอ้ย
หลินปิงกลับมาเมืองเชียงใหม่แล้วหลินปิงนี่
อ้าว Happy birthday
Day to you Happy birthday to you
Happy birthday
เย้
Happy birthday
Happy birthday to you
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเหมือนเมียยกเค้กมาสวัสดีผัวไงไม่รู้อะ
เดี๋ยว คือหุ่นเนี่ยมันหลินปิงแต่หน้าเนี่ยมันหมีควายนะ
อย่า
เฮ้ยพี่แอร์เขากำลังเขา
อย่าไปว่าแอร์เขา
แฟนผม
เขากำลังลดน้ำหนักอยู่
แฟนผมนี่รักมากคนนี้
แน่นอน นี่น้องแอร์นะครับที่กำลังร่วมโครงการ sixty Day
อ่า
ใช่
ในรายการจะลดน้ำหนักนะฮะตอนนี้ลดได้กี่โลแล้วนะแอร์
ของเรา เมื่อคืนกินอะไรไป
สี่
สี่กิโล
บ้างดีกว่า
สี่กิโลสี่กิโล
กินอะไรมาเมื่อคืน
ผลไม้ล้วนๆผลไม้ล้วนๆ
เอ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะร้องนะเดี๋ยวเราจะร้องจัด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 
อ
จัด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 
ขอพรเร็วๆเค้กกำลัง
น่ารักว่ะ
เร็วเร็ว
จะหมดแล้ว
อ่ะ
แล้วเงินที่ติดไว้สามพันเอามาคืนด้วยนะ
เร็วเร็ว
เย
มีค้วามสุขมากๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเราแบ่งกันนะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน woodytalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ๊ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอาไม่เอา
ปิดกดกด
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะ
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด